ในอนาคต การขับรถนั้นไม่จำเป็นต้องมีคนขับอีกแล้ว มีแต่รถยนต์ไร้คนขับเกิดขึ้นในอนาคต ดิจิทัลก็จะ disrupt ทุกสิ่ง เมื่อดิจิทัล disrupt ทุกสิ่ง การศึกษาก็จะต้องเป็นการศึกษา ที่มีลักษณะตอบสนองต่อ digital disruption มหาลัยฮาร์วาร์ดก็ดี มหาลัย เอ็ม ไอ ที ก็ดี สแตนฟอร์ดก็ดี มหาลัยดังๆของโลกเหล่านี้ ขณะนี้ได้เปิด ให้เรียนหลักสูตรต่างๆ ฟรี ผ่านทางดิจิทัล เพราะถือว่าความรู้นั้น เป็นสิ่งที่ สามารถเรียนรู้ได้ในทุกที่ ในทุกเวลา และมหาลัยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรับตัวเพื่อให้การเรียนลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นจริงได้ และที่สำคัญ การเรียนการศึกษานั้นจะต้องเป็นการเรียนการศึกษาที่ตอบสนอง ต่อโลกของ ดิจิทัลพลิกโฉม มิเช่นนั้นแล้ว ความคงอยู่ ของมหาลัย ก็จะ ไม่ใช่เป็นความคงอยู่ที่เป็นที่ปรารถนาของผู้ที่จะต้องการเรียนต่อไป บทเรียนจากการที่มหาลัยไม่ได้ปรับตัวในอดีต ก็จะเห็นได้ว่า มหาเศรษฐีจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาเศรษฐีที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็น บิลเกต ไม่ว่าจะเป็นซักเกอร์เบิร์ก ไม่ว่าจะเป็นเจฟเบซอส โดยเฉพาะอย่างยิ่งบิลเกตกับซักเกอร์เบิร์กไม่ได้เรียนจบมหาลัย เพราะเขามองเห็นว่ามหาลัยไม่ใช่คำตอบของเขา มหาลัยไม่ใช่สถานที่ แหล่งเรียนรู้ที่เขาจะได้อะไร เพราะฉะนั้นมหาลัยก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรับตัว ให้เป็นที่ต้องการ ของโลกยุคใหม่ เป็นที่ต้องการของคนรุ่นใหม่ มิฉะนั้นแล้วความคงอยู่ของมหาลัย ก็จะ ขาดคำนิยามของความหมายที่แท้จริงไป โดยสรุปก็คือว่า ในอนาคตข้างหน้านั้น เป็นโลกของดิจิทัล เศรษฐกิจและสังคม จะเป็นเศรษฐกิจและสังคมแบบดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นการบริหารเศรษฐกิจ การบริหารธุรกิจ การบริหารการศึกษา ถ้าไม่หาก หากว่าไม่ได้นำเรื่องดิจิทัล มาเป็นศูนย์กลาง ของความคิด ในการทำกิจกรรมเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจ สังคม ธุรกิจหรือการศึกษาก็ตาม ถ้าหากปราศจากสิ่งเหล่านี้แล้ว ก็ไม่สามารถที่จะดำรงคงอยู่ได้ ดังที่ชาลส์ดาร์วิน ได้กล่าวไว้ เมื่อหลายปีมาแล้วในฐานะนักชีววิทยาว่า สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอดได้ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุด ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่แข็งแรงที่สุด แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวเองเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลกได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นณวันนี้และในอนาคต องค์กรใดก็ตามที่ปรับตัวเองให้เข้ากับโลกใหม่ไม่ได้ องค์กรนั้นก็จะสูญสลายไปในที่สุด ขอบคุณครับ